ตี 3:49ตื่นทำไมตอนนี้เนี่ย <laughs> ตื่นทำไมเนี่ยอ๋อวันนี้วันอะไรนะ เอ้า คลิกไม่ได้อ๋อโทษโอ้เดี๋ยวนะวันนี้คือวันอังคารใช่ไหมวันอังคารวันนี้เนี่ยน่าจะมีอัปเดตใช่ไหมอัปเดต TACO หรือเปล่าวันนี้อู้รู้สึกว่าจะมีครับหวานเจี๊ยบเลยงั้นโอเคอุ้ยอู้นี่อะไรอ่ะโอ้ตี 3เพิ่งตื่นแบบนี้อะไรนี่อะไรนี่นี่อะไรนี่นี่ขนมใช่ไหมเนี่ยโอเคเหลือเวลาชั่วโมง10 นาทีหวานเจี๊ยบเลยเอ้ยเธอรักฉันฉันรักเธอไอศครีมนะชาสวัสดีครับปตีซื้อกับข้าวหน่อยนะครับ ไปเท่าไปเร็วไปเร็วเท่าแล้วฝนตกซะด้วยแมวไปเร็วสีเท่าไปเร็วไปเร็วสีเท่าฝนตกแล้วฝนตกแล้ว <laughs> ไปทำไมเนี่ยโอเคโอเคครับตอนนี้ประมาณนะครับตี 4กาแฟมาฉ่ำเลยโอ้ยแล้วก็ขนมไทยนะครับอย่างแซ่บเลยนะ <laughs> โอ้โหเกือบไม่ทันฝนตกซะก่อนโอเคครับอัปเดตตี 5เหลือชั่วโมงหนึ่งกินขนมก่อนดีกว่าแต่ว่าเงินเราก็800ทีแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยขอเก็บเงินก่อนได้ไหม <laughs> มันพอจะถึงสัก1 คิวได้ไหมปั๊บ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 อุ้ยอุ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอ้โห <laughs> ยังไม่ถึงเลยเผื่อ rebirth นะครับมี rebirth แต่ว่าไม่น่ามีนะอัปเดตนี้ TACO นะครับ Tuesday นะก็คือมาแจกของตื่นตีวันนี้ตื่นตี 3นะทุกคนนะถือว่าโชคดีมากๆนะครับทุกคนได้ดูคลิปด้วยนะว่า TACO เนี่ยมีอะไรบ้างเฮ้ยอะไรมาทองทองโอ้ฟิปปี้ฟูป้าฟาร่าฟิกกี้สีแบบ golden โอ้ <laughs> พอเลยอย่างเงี้ยเก็บเงินอีกสักทีนึงได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะเผื่อได้ rebirth นะครับแต่ไม่น่านะ rebirth น่าจะอัปเดตหน้าๆเลยเย้ยเอาเรามาเริ่มต้นกันไหมฮะ <laughs> เฮ้ยนี่มันยังไม่ถึงตี 5เลยเฮ้ยทุกคนเราเพิ่งตี 4โอ้โหโอ้มาเลยครับวัด
Lucky block.
โอ้ TACO ขอบใจมากๆขอบใจมากๆโหพร้อมกินกับกาแฟเฮ้ย2 อันเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะผมว่าผมต้องขายตัวก่อนอ่ะฟาราบูนี่เอาออกไปเลยอ่ะตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเอาออกไปเลยเฮ้ยมา3เหรอโอ้โห
Lucky blocks.
โอ้โห4ครับโอ้โหเดี๋ยว
Lucky block.
โอ้โหอะไรไม่ชัวร์โยกายเกตอ่ะ4เบลอดยูนิตนะอ๋อเหรอไอลีกวัตยูนิตเอ้ยก็คือเขามีแบบมีตัว4ตัวนะครับมาเป็นตัว
Lucky block.
limited อีกแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกเรา <laughs> ให้เราเนี่ยไปเก็บกัน
Lucky block.
ได้ครับได้ ครับ
Los Lucky Blocks.
วันนี้มาเก็บกันสักหน่อยโอ้โหกาแฟไม่ได้กินสักคำเลยเนี่ย <laughs> หิวเลยเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เนี่ยมากับทาโก้โอ้โหผมบอกเลยนะว่าขนมปังไส้อะไรแล้วแต่นะแบบทาโก้เนี่ยกินกับกาแฟยามเช้าๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหลับต่อ <laughs> ไม่มีอะไรไม่หลับไม่หลับไม่หลับเรียกได้ว่าตื่นนะครับตื่นพร้อมทำงานพร้อมทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับเอาละโอเคทุกคนน่าจะมีเริ่มต้นมาแค่นี้เดี๋ยวเขาก็จะ spoil มาเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวเราเปิดเสียงให้เต็ม เดี๋ยวเรารอนะครับน้องแซมมี่นะ spoil มาดูนะครับว่า4ตัวนะครับเพื่อตัว limited ผมไม่รู้นะครับว่าอัปเดตทาโก้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับก็บอกว่าจะมีเจ้าตัว limited นะครับหรือเปล่านะที่บอก4ตัว brainrot ที่ต้องการเมื่อกี้เขาบอกนะครับเขาจะบอกเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตซัดกาแฟสักหน่อยก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอให้แซมมี่พิมพ์อะไรมาสักอย่างต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาไปให้ฟังกันนะฮะ อ๋อแล้วก็นะครับปกคลิปแปลกใช่ไหมใช่ <laughs> อันนั้นคือลองทำอะไรใหม่ๆดูนะครับก็คือเอาง่ายก็ ขี้เกียจ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอยากลองอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับจะได้ตื่นเต้นกันบ้างโอเคทุกคนไปรอสักแป๊บหนึ่ง see you ครับเย้ยไปไหนอะพาเราไปไหนอีกแล้วเนี่ยแซมมี่โอ้มันจะ reserve ทุกครั้งนะครับก่อนอัปเดตเพราะฉะนั้นห้าม AFK ไว้นะครับไม่งั้นอันตรายนะ เฮ้ยอะไรตุ๊กๆเมื่อกี้เฮ้ยตัดคลิปอยู่อีก25นาทีนะครับจนกว่า Taco Tuesday อ๋อโอเคอีก25นาทีประมาณว่าจะ Taco Tuesday แล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ 4:35 นาทีนะครับโอเครอต่อไป20นาทีแล้วครับ โอ้15นาทีสุดท้ายนะครับน้องบ่าวีอ่ะโอเคเหลือ5นาทีนะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาใช่ไหมอ่ะไปนึงเก็บเงินก่อนเย้ QA เรียบร้อยเรานะครับเปิดกล่องหา Secret เอาใส่ตู้ดีกว่านะครับเพราะว่าเผื่อบางทีแบบ แซมมี่ ให้แบบให้ skip ฟรี เราเอาตัวนี้ไปใส่ จะนกอีเหวานี่ให้ skip ฟรีนะ โอเคไป let's go เปิดการอีก2กล่อง6 7ได้ไหมเอาไปย่อย6 7โอ้โห แต่ละตัว ผมไม่มี secret เลยทุกคนดู มีแต่ตัวที่แบบไม่ได้ใช้อันนี้เอาออกเลยอีก2นาทีโอเคครับเฮ้ย ขาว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  โอ้หิมะเริ่มมานะครับเย้ยขอบ้านครับขอบ้านสวัสดีครับปิ้งกระป๋อง ขอบ้านหน่อยครับขอบ้านหน่อยครับ เอายินดีต้อนรับด้วยนะทุกคนครับผมแซมมี่ไหนแซมมี่มีตัวอะไรใหม่ไหม ตอนนี้นะครับตี 5นะครับทาโก้มาเรียบร้อย ไหนไม่เห็นมีตัว limited เลย <laughs> ฉันหวังว่านะครับทุกคนเนี่ยจะมีวันอังคารที่ดีนะครับขอบคุณมากเลยตื่นมาก็ดีครับนั่งรถเล่นดีกว่า ไป เฮ้ยจะนั่งรถเล่นเฮ้ยโอ้ยอะไรอ่ะทุกคนปั้น snow ปลากันหน่อย For this Taco Tuesday เนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ย เราเนี่ยมี limited quantity นะครับใหม่อีก50ตัวไม่ใช่ 500,000 ตัวครับ <laughs> โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้นี้น่าจะบังอยู่นะครับโอเคทุกคนผมเอามาสักกล่องแล้วกันนะครับได้ฟรีของฟรีของฟรีเอาครับ <laughs> ถึงจะเป็นมือบอลไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาในการเข้าประตูอะไรเขาบอกว่ามันจะไม่มีวันกลับมาแล้วใช่ไหมโอ้อะไรอ่ะ โหเดี๋ยว
Lucky Block.
โอ้โห TACO <laughs> TACO นี่
Lucky Block.
เก็บไปก่อน Lucky Block
Los Lucky Blocks.
อุ้ย Los Lucky Box แล้วหนึ่งพี่ผมขอเข้าประตูบ้านก่อนอ้าวติด cooldown หมดแล้วตอนนี้โอเคบ้านหลังนี้ยังไม่ได้โอเคเก็บก่อนเยอะเยอะเยอะมากตอนนี้
Los Lucky Blocks. Lucky Lucky Block.
<laughs> โอ้ โหโอ้โหอุ้ย
Lucky Block.
Spooky Lucky Box ครับเย้ตัวนี้อันนี้ดี
Lucky Block.
Good luck getting 4 request brainrot นะครับเอาละหวังว่าจะโชคดีนะขอให้เจอกับ brainrot ที่เราเนี่ย request เอาไว้ทั้งหมด4ตัวนะครับขอให้เจอนะได้ครับผมเดี๋ยวจะลองหาดู <laughs> น่าจะมาหลังจากนี้นะครับทุกคนโอ้นี่ไง Feel Lucky Active โอ้โหก็คือเจ้าตัวผสมตรงนี้นะครับให้ lucky มากขึ้นแป๊บนึงนะเราขอเข้าประตูบ้านรบกวนชาวบ้านชาวช่องก่อนแป๊บนึง <laughs> ขอไปรบกวนหน่อยครับขอโอ้มีขุดหลุมศพปั๊มปั๊มขุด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 อุ้ยอะไรมาแซมมี่มาแล้วครับ แซมมี่มาแล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ก่อน นี่ครบแล้วครับ spawn แล้วครับโอเค spawn ได้แล้วครับ เราเคาะประตูอ้าวบ้านอ้าว <laughs> ประตูบ้านโดนปิด โอเคเอากล่องมาเอากล่องมาอีกครับทุกคนไหนดูซิว่าเขา request อะไรบ้างครับอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห <laughs> Spooky ผมติดเยอะครับ โอเคโอเค โอเคแป๊บนึง มาเต้เมื่อกี้โอเค ไม่มีให้แลกแล้วเนาะไม่มีให้แลกแล้วงั้นเอาอันนี้เลย
Lucky Block.
Lucky Box โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องกะเอาไว้ไหมว่า เอาละสำรองมาโยกไปโยกมาด้วย น่าจะต้องเลยครับทุกคน โอ้ secret ตัวใหม่secret ไม่ใช่ตัวใหม่เอามาตัวหนึ่ง
Karker Kar Kur Kur.
เจ้าคาเข็ดหลังคู่นะครับโอ้ยแซมมี่นี่เอาครับเรียกได้ว่ามานี่ครับเอามาใส่ตู้นะครับ <laughs> โอ้ยนี่ยังมีอยู่นี่โอเค Spooky ขุดต่อขุดต่อ นะฮะเย้ยตัวอะไรเนี่ยเอาครับ
Boti.
โอเค candy เราครบอีกอันนึงครับอ่ะ มาครับ เย้ โอ้อะไรมาอะไรมา
Lucky Block.
โอ้ที่เราสั่งมานี่น่ะโอเคเอ้ยอะไรโอ้ตูม อะไรออกมา
Bombardini Tortini.
โอ้ มามาตีดีตูตีตี <laughs> ชื่อนี้หรือเปล่าตีหน่อยตีหน่อย Good luck นะ getting มาเลชิ from the พีนาต้าคืออะไรอ่ะพีนาต้าคืออะไรอ่ะ คุณน่ะต้องการมันแน่นอนอ้าวนั่นไง <laughs> แสดงว่าผมต้องมีให้ได้ใช่ไหม โอเคน่าจะ spoil นะครับเมื่อกี้ตัวอะไรนะเดี๋ยวร่างกายผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันขยับรัวๆทุกคนดู
Skull, skull, skull.
โอ้ได้สกูสกูสกูครับเป็นไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยตัวเราอย่าดิ้นสิ
Skull, skull, skull.
เอาขุดขุดก่อนขุดก่อนอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอเคสกูได้2ตัวครับอันนี้ไม่อยากได้นะมันรกบ้านนะครับเอาละเดียnew limited time wish room คืออะไรอะ limited time มายัง The taco truck นะ is coming เอาละรถทาโก้กำลังจะมาแล้วนะ <laughs> เตรียมตัวเอาไว้ได้เลยครับอ๋อนี่ไงมาแล้ว <laughs> มาตอนตี 5 7 นาทีนะครับเริ่มเรียบร้อยโอ้นี่ไงตัวใหม่ ตัวอะไรนะ <laughs> เอาละแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขออนุญาตตามล่าฮอสโนไมฮอสปอตนะครับโรสโนไมฮอสปอตอันนี้อยู่ในทาโก้หมดเลยเด็โอเคเปิดก่อน ดูสิ ว่าจะมาสักตัวไหมผมขอสักตัวเถอะจะได้แบบ ไม่ดูก่อนนะเดี๋ยวไปดูนะครับไปรับข้างนอกมาเพิ่มอีกไม่กี่ตัวนะครับจะได้ไปซื้อเพิ่มอย่างด่วนโอ้มีแค่นี้เหรอโอ้ กล่องทาโก้มาน้อยมากอะทุกคน ได้ไหมเดี๋ยวทุกคนดูผมไม่ได้เลยเลยอะ โอ้โห โอ้ยทาโก้มาทาโก้มาโอเคเอาอีกเอาอีกเอาอีกขออีกครับ
Lucky block, lucky block.
ขออีก โอ้โห ยินหยาง
Lucky block.
ขออีกขออีกน้องบ่าวโอเคขอตัวผสมได้ไหมขอร้อง <laughs> ขอสักตัวหนึ่งเรายังไม่ได้สักตัวเลยทุกคนเฮ้ยผมมีอยู่ตัวหนึ่งทุกคนเดี๋ยวต้องเข้าหลักสำรองนะฮะผมมีอยู่ตัวหนึ่งจริง โอ้โหดูทุกคนดูผมไม่ได้ตัวที่ใช้เลยอะ โอ้โห โอ้โห สวยมาก โอ้โห อ่ะ ขายทิ้งขายทิ้งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาในตลาดมืดก็ได้ <laughs> เราสุ่มไม่ได้สักตัวเลยครับคือนี่คือตัวจากทาโก้หมดเลยนะทุกคนเนี่ยมี1 2 3 4เนี่ยทาโก้หมดเลยอันนี้คือจากการตีนะครับตัวเดียวนะที่ไม่ได้มาจากทาโก้นั่นเองนะครับแล้วดู <laughs> รวมกันเป็นกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยทุกคน โอ้โห รอมาอีกไหมแจกอีกสักหน่อยไหมขออีกได้ไหมโอ้โหไม่เอาสถานะสิต้องการตัวตอนนี้ทาโก้อีกตัวหนึ่งลืมเปิด โอเค อีกตัวเดียว ขอร้องมาสักตัวโอ้โห <laughs> ไม่ได้ใช้อีกแล้ว ขอทาโก้อีกพี่โอเคครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ผมกำลังเดือดนะทุกคนนะกำลังคุยตลาดมืดด่วนอ๋อแล้วก็ถ้าไม่อยากไปตลาดมืดเนี่ยตลาด iucc shop ได้นะครับ <laughs> ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะ iucc shop นะครับมีหมดตี ตีหน่อยอ๋อมาไหมไม่มาไม่เป็นไรครับผมมีอยู่นะฮะผมมีอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ไม่ได้ใช้เนี่ยตัวนี้ทาโก้ทิปเปียเนี่ยนะไม่เอาไปทุกคนหาเหลืออีกไม่กี่ตัวผมว่าเอา <laughs> ทำไมไม่ลดผมว่า bug ผมว่า bug ผมว่า bug ผมต้องรีบผมต้องรีบผมต้องรีบวันนี้โอ้โห lucky block แบบ อันนี้มาอันนี้มาทาโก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 ้มา โอเคโอเคเยอะเลยครับทาโก้มาเยอะเลยโอเค โอเคสวยสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอเคหวานเจี๊ยบเอาล่ะฉันควรจะ spawn อะไรดีผมขอทาโก้ครับ <laughs> ขอกล่อง TACO เยอะๆเลยเดี๋ยวนี้อ่ะทุกคนผมออกเกมแป๊บนึงนะผมต้องรีบนะทุกคน <laughs> พูดไวนิดนึงไปไปไปเร็วเร็วรีบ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 อ่ะเดี๋ยวผมเอา ID สำรองไปเอา ID สำรองไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปรับตัวก่อนทุกคนมีเยอะเลยนะฮะที่ผมต้องรับนะครับตอนนี้โอเคเอาไป ID นี้ก่อนไปคนนี้ก่อนอ้าวโดนบล็อกไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย Roblox ล่ม Roblox ล่มโอ้ไม่ล่มก็แปลกแล้ว14 ล้าน <laughs> คนเล่นอยู่14 ล้านโอเคได้แล้วทุกคน <laughs> มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกมาแล้วจะทันไหม500,000ตัวเร็วเข้าตัวเราเร็วเข้าไม่สิต้องบอกเร็วเข้าคอมเราเร็วเข้าอุ้ยนี่ไงโอเคผมเอา ID ที่ไม่มีตัวอยู่ในนี้มานะครับโอเคโอเคผมไปยกตัวเขาเลยนะนี่มาแล้วครับนี่ครับรถแว้นนะครับ <laughs> รถแว้นตัวแรกโอเคจัดไปทุกคนผมยกเขาเลยนะตอนนี้รับเลยจัดไป นี่ครับ
Burrito bandito.
มาแล้วครับตัวแรกเย้ได้แล้วครับโอ้โห โอเคเดี๋ยวดูซิว่าเหลือกี่ตัวแล้วเหลือกี่ตัวฮะ <laughs> หายไป50,000ตัวเดี๋ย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 วจะทันหรือเปล่าได้แค่ตัวเดียวอยู่เลยโอ้โห แป๊บนึงเหลือ2ตัวครับเจ้าพิซซ่ากับโนฮอสปอร์ตตัวนี้ผมมีแล้วโอเค ไปทุกคนเอารถวิ่งแว้นไปเลย Rainbow Time เอาเวลา rainbow ไหมผมขอเวลานี้ก่อน <laughs> ผมขอเวลาตัวนี้ก่อน combination nest เอ้ย combination เอ้ย combination แบบปกติแบบลาทาโก้ <laughs> แป๊บหนึ่งมาครับโอเคโอเคคนนี้ครับคนนี้มาแล้วครับนี่น้องคอย 1 MV นะครับ อ๋อผิดรหัสใช่ไหมโอเคเฮ้ยเฮ้ยอ้าว <laughs> ผมได้ OG แล้วครับ
Liri li lari la.
ดีใจแทบบ้าโอ้มาแล้วครับนี่คือรหัสที่ถูกต้องผมรู้นะครับว่าน้องเขากลัวเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมปิด ผมไม่ได้เอา iucc ไปซื้อแล้วก็ยังไม่ได้โอนทีด้วย <laughs> แต่ว่าไม่ต้องห่วงผมไม่เกรียนผมไม่บิดโอเคงานไวครับทุกคนงานไว
Los new my hotspot sito.
Rosno my hotspot ซีตัว Rosno spot ซีตัวใช่ครับ <laughs> โอเคได้เรียบร้อยอ่ะโอนให้เขาแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> น่าเอ็นดูมากอะทุกคนอย่าบิดเลยนะพี่ <laughs> ผมไม่บิดแน่นอนโอเคครับไปอีกหนึ่ง <laughs> น่าเอ็นดูมากเลยคนล่าสุดอย่าบิดเลยนะพี่ <laughs> โอเคผมไม่บิดอ่ะตอนนี้ได้เรียบร้อยนะครับ2ตัวเปิดหน่อยฟ้าบ1ตัว ฟ้าบขอพิซซ่าได้ไหมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อโอ้โหพิซซ่าโก้ ไม่ได้พิซซ่าเลยเหรอขอตัวเดียวตัวเดียวนะ ขอร้อง โอ้ หมดหวัง <laughs> หมดหวังจริงนะ โอ้
Lucky Block.
โอ้ lucky block secret ทุกคนโอ้เอาอะเอา เต็มเฉย เอาละหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะ enjoy มากครับตอนนี้ <laughs> ไม่ได้
Lucky Block.
enjoy กับเกมนะ enjoy กับการซื้อขายเดี๋ยวตอนนี้เปลืองตังค์มาก แล้วก็โอ้โหยังได้แค่2ตัวเลย อีก2ตัว หาก่อนหาก่อน ผมจะไม่ได้นะว่าตัวนี้เนี่ยผมเอาอยู่รหัสไหน ทุกคนลืม <laughs> เดี๋ยวซื้อใหม่เลยแล้วกันนะครับ เอาไว้ใช้อัปเดตหน้าแล้วกันตัวนั้น อู้มาเลยครับ Finally นะครับทุกคน2ตัว เจ้าตัวพิซซ่า แล้วก็เจ้าตัวเต้นนะครับ ตอนนี้ตัวเต้นเนี่ย ผมไม่รู้อยู่ ID ไหนนะครับ รีบรีบ <laughs> ก็เลยซื้อ 2 ตัวเลยแล้วกันนะครับ เอาไว้ใช้อีเวนต์หน้าได้นะฮะ เจ้าตัวเต้นเต้นเม็กซิโก โอเค โอ้ทันไหมเนี่ย20 นาที โอ้โห เกือบชั่วโมงครับ <laughs> เดือดไม่ใช่อะไรนะ เดือดกับตลาดมืดนะครับ กว่าจะซื้อกว่าอะไรได้นะ กว่าจะเช็คว่าโดนหลอกหรือเปล่า กว่าจะเช็คว่ามีการอะไรไหม กว่าจะได้การนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยาก
Quesadilla Crocodila.
อะไรสักอย่างเมื่อกี้นะ ใครอยากได้งานไวนะครับ ร้านใน iucc shop อีกรอบนึงนะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ <laughs> ไม่ต้องมาเสียเวลาอะไรแบบนี้ โอ้โห เดินไปดูตลาดปุ๊บ สนใจปุ๊บ ซื้อปั๊บ1วิได้เลยนะครับ รหัสนะฮะ ส่วนถ้าเป็นการฟาร์มก็รอแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้โห ได้เลยครับ
Mariachi Corazoni.
<laughs> ในที่สุดได้แล้วครับวู้หายไปหนึ่งนะทุกคนนะ1 2 3 4ครบครับผม โอ้โห เอาละผมนะครับขออนุญาต เอาไปใส่รหัสนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ทันนะครับ <laughs> รีบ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 ไปเบคอน โอเค ถูกตัว วิ่งเบคอนเบคอน วิ่งแล้ว เราโอ้มันไม่มีสถานะนี่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแซมมี่เหมือนจะไปแล้วนะครับโธ่แซมมี่ โอ้ตอนนี้ไม่มีสถานะเลยครับ ช้าเกิน ต้องจำใจนะ <laughs> ต้องจำใจแบบตัวโล่งๆล้นๆเนี่ยครับ ไม่มีสถานะ เรียบร้อยครับฟื้นฟูอะไร <laughs> ทำไมแปลไทยเป็นแบบนี้ฟื้นฟูครับ ผมจะฟื้นฟูเข้าไปใน3 2 1รออีกแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ มี 400,000 ตัวทุกคน ตัวหายากไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็แบบ 1% อันนี้ก็แบบ 1%มากหรือว่าน้อยกว่าด้วยซ้ำทุกคนเป็นตัวใหม่นะทุกคนก็เลยแบบ โอ้โห ตัวแบบไม่หมดนะทุกคน ขอแค่หาวัตถุดิบให้ได้ก็พอ การหาวัตถุดิบนี่แหละ ยาก <laughs> คือถ้ามันหาง่ายก็คงจะหมด 500,000 ตัวไปแล้วนะครับ อันนี้ออกไปแค่ 80,000 ตัวเองทุกคนดู โอ้โหแซมมี่นี่เรียกว่าเรารอได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอแซมมี่มาดีดนิ้วอีกสักรอบได้ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ <laughs> ไม่กลับมาจริงๆครับทุกคนอ่ะพอที่มาครับ เปิดเลยฟื้นฟู เป็นไง อ๋อ
La Taco Combinación.
อ๋อ โอ้โห What is this เนี่ย <laughs> มาเลยครับเจ้าตัวรวม combination
Coco Fanto Elefanto.
ลา combination โอ้โห ดูทุกคนผสมกันเป็นอะไรแล้วไม่รู้ตอนนี้
La taco combinación.
ลาต้าลาต้านะครับลาต้า combination นะครับ ตอนนี้นะครับมีกระดูกนะครับเป็นขาแขนของทาโก้ขาแขนแมงสาบ แล้วก็ขาเป็นของกระดูกตรงกลางนี่เป็น ขาทาโก้กับรถอะไรสักอย่างเมื่อกี้ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้มีกล่องเยอะเลยอ่ะทุกคนนะก่อนไป เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะทำเงินกี่ล้านนะทุกคนผมลืมดูเลยอะทำเงินโอ้35 ล้านเสียดายมากเลยนะครับที่เราหาไม่เร็วพอนะครับแต่ว่าตัวหายากจริงนะทุกคนนะแต่ละตัวนี่คือแบบสูงสูงทั้งนั้นนะครับเจ้ารถกับกระดูกเนี่ยหายากมากๆไม่ติดสถานะเลย เสียดายโอเคมาเปิดก่อนไปมา เปิดก่อนไป ถ้ามานะถ้ามาแบบตัวที่ต้องการนะ ผมจะโกรธมากที่สุดในโลก ไม่หันไปดูนะทุกคน ไม่ดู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 หรอกไม่หันไปดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันไปใน3 2 2.5 2.4โอเคหมดแล้วเนาะทุกคนฟับ นี่ไงโอ้ มันไม่ได้หรอกทุก <laughs> หวังสูงไปหน่อยนะครับ นะดู ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ไม่ได้หรอกดวงแบบซวยมากๆทุกคนเปิดมาเยอะแล้วเนี่ย <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้มีเจ้าตัวหมาตัวนี้ด้วยทุกคนเครื่องบิน <laughs> อะไรเนี่ยดูครบเลยนะตัวนี้ โอ้โหเห็นแล้วก็หิวขึ้นมาเลย เม็กซิโกจริงๆตัวนี้เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้มีแมงสาบ สองมือตรงนี้ด้านนี้มีมือเดียวถือโทรศัพท์ด้วย ซียูครับ